วัตถุมงคลที่เป็นโลหะที่หายากในตำนาน ก็คือจะเป็นตะกรุด
ตะกรุด
นี่ครับตะกรุด
อืม
ก็บางดอกนี้จะเป็นตะกั่วก็คือจะถูกหน่อยในยุคนั้นทองแดงก็จะแพงขึ้นตอนนี้ญาติโยมที่มีทุนทรัพย์น้อยก็อาจจะซื้อเป็นแผ่นตะกั่วมาให้หลวงพ่ออย่างดอกนี้เป็นแผ่นตะกั่วจะมีน้ำหนัก
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อย่างที่เราพบพบเนี่ยเราจะพบ แล้วยืนยันได้คือผู้ที่อยู่ในยุคของหลวงพ่อถินก็คือผู้เฒ่าผู้แก่ที่อยู่ตามละแวกวัดป่าเลไลเนี่ยในสมัยนั้นเคยไปเป็นทหารแล้วได้มาขอของดีกับหลวงพ่อ
ค่ะ ค่ะ
หลวงพ่อท่านบอกว่าไปซื้อแผ่นโลหะมาเดี๋ยวข้าจารให้นั่นแหละครับก็จึงได้มีเก็บรักษาไว้แล้วเขาห่วงแหนกันมาก พอผู้เฒ่าผู้แก่ที่ได้รับมาเนี่ยท่านเสียชีวิตไปก็ตกทอดกับลูกหลานอันนี้ลูกหลานก็ออกมาบูชามาอะไรเนี่ยแล้วก็สืบกันไปว่าเป็นของหลวงพ่อองค์ไหนเขาก็บอกว่าเป็นของปู่ปู่ได้มาจากหลวงพ่อถินหลวงพ่อถินจารให้ ครับจึงได้ ไม่ค่อยพบทั่วไป
ค่ะ
ส่วนมากจะหาพบยาก
อันนี้ก็เป็นกระตุดหลวงพ่อถินนะคะตะกรุดใช่ไหมคะเรียก
ครับ ตะกรุดเรียกตะกรุด
ตะ ตะกรุดหลวงพ่อถินนะคะ ซึ่งเป็นวัตถุมงคลที่หายากแล้วในปัจจุบันนี้
ใช่ครับ
จะมีเฉพาะคนที่หลวงพ่อท่านทำให้เท่านั้นเองโอ้โห
ใช่ครับทำให้เป็นพิเศษ
น่าจะเป็นสิ่งที่มีคุณค่ามากๆเลยแล้วก็น่าจะหาค่าไม่ได้ด้วยนะประเมินค่าไม่ได้เนาะ
ครับ ใช่ครับ ใช่อย่างดอกนี้นี่เราได้มาจากห้องพระของหลวงพ่อถินเองเลย
อืม
ท่านเก็บเอาไว้
ค่ะ
ทำให้มั่นใจว่าอันนี้เป็นของหลวงพ่อ
ก็ยังมีหลงเหลืออยู่
เอ่อหลงเหลืออยู่ประมาณไม่ถึงสิบดอกครับ
โอ้โห ค่ะ
ครับก็จะเป็น ขนาดต่างๆกันแต่ดอกใหญ่ที่เราพบก็คือดอกนี้ครับเป็นเนื้อตะกั่ว แต่ก็จะมีถัดไปก็จะเป็นแผ่นทองแดงแผ่นเงินจะเล็กลงหน่อย ชมเดี๋ยวชมตู้ต่อไปได้เลยครับ
ค่ะ ท่านผู้ชมคะ และนี่ก็คือพระในพิพิธภัณฑ์ของหลวงพ่อถินนะคะ ที่มีความเก่าแก่แล้วก็ความศักดิ์สิทธิ์ เดี๋ยวเราจะไปชมกันต่อใช่ไหมคะคุณพี่ว่ามีพระพิมพ์ต่างๆอะไรบ้าง
ใช่ ค่ะ ตู้นี้ก็จะเป็นวัตถุมงคลของหลวงพ่อถิรที่หายากอีกตู้นึงเป็นพิมพ์ต่างๆที่ล้อพิมพ์จากกรุต่างๆมานะครับ
ค่ะ
ก็จะมีอย่างองค์ใหญ่นู้นเลยเป็นพระกำแพงศอกวัดป่าเลไลแล้วก็พระกำแพงคืบของวัดป่าเลไล เนี่ยที่เราเราจะเห็นด้านบนนะครับ จะมีตรา เป็นตราพระมหาพิชัยมงกุฎนะครับเห็นโดดเด่นเลย เพื่อบ่งบอกเป็นเอกลักษณ์ของวัดป่าเลไล นะครับ
พระกำแพงศอกเนี่ยที่คนเขานิยมไปนำไปบูชาเนี่ยต้องถามว่ามีพระพุทธคุณดีเด่นทางด้านไหนคะ
เขาล่ำลือกันว่าเป็นพระที่ กันเรื่องอัคคีภัยกันไฟ
ค่ะ
นะครับ
บ้านใครที่มีพระกำแพงศอกเนี่ยนะคะไว้บูชาก็จะช่วยในเรื่องของ
ก็ เรื่องฟืนไฟนะครับครับอันตราย
ฟืนไฟในบ้านอัคคีไฟอันตรายต่างๆค่ะ
ครับ แล้วก็จะมีเป็นนี่ครับเนื้อดินพิมพ์ต่างๆ
ค่ะ
ครับของหลวงพ่อมีหลากหลายนะครับ นี้เป็นลีลาทุ่งเศรษฐีอันนี้เป็นแม่พิมพ์อันนี้เป็นองค์พระ
คือในแต่ละปีที่หลวงพ่อสร้างเนี่ยนะคะท่านก็จะสร้างแบบพิมพ์เนี่ยคือเปลี่ยนไปทุกๆปีไหมคะ
เปลี่ยนครับเปลี่ยนไปทุกๆปี
แล้วก็ชื่อแต่ละปีก็จะไม่เหมือนกัน
เอ่อ ความจริงแล้วคือหลวงพ่อท่านทำแม่พิมพ์เอาไว้แล้วท่านคือสร้างทุกปีนะครับ
ค่ะ
คือท่านโอกาสไหนท่านอยากจะสร้างพิมพ์ไหนท่านก็หยิบแม่พิมพ์นั้น เอามากดซึ่งบางทีนะพระเนี่ย เป็นพระพิมพ์เดียวกันแต่เนื้อหามวลสารแตกต่างกัน
อ๋อ
เพราะว่าเป็นคนละรอบในการทำ
ข้างในเนี่ยเป็นเป็นเนื้อ
ทำ
จริงๆแล้วเนี่ยพระขุนแผนของท่านเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นเนื้อดินเผา
ใช่ครับเป็นเนื้อดินเผาดินนี่ก็ได้มาจากสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ต่างๆที่หลวงพ่อท่านได้ไปรวบรวมมานะครับ
ค่ะ นอกจากดินที่มาทำมวลสารแล้วข้างในเนี่ยยังมีมวลสารอย่างอื่นไหมคะที่เป็นส่วนผสมของเนื้อดินเผาอะค่ะ
ก็จะมีเป็นแร่ครับแร่เหล็กน้ำพี้แล้วก็แร่เหล็กไหลไพดำแร่ต่างๆที่หลวงพ่อท่านได้นำมา
ค่ะ
ผสมกับดินเหนียว เพื่อที่จะปั้นกดพิมพ์ ครับ
ค่ะ
ทำแล้วก็พระที่หลวงพ่อท่านสร้างเนี่ยเราไม่สามารถจะบ่งบอกได้ว่าสร้างภายในปีไหนแต่ละพิมพ์แต่ละพิมพ์ เพราะว่าหลวงพ่อท่านสร้างทุกปีแล้วก็จะมีบันทึกนะครับเท่าเท่าที่เราสืบหาได้ยังก็ เมื่อกี้นี่ตรงแม่พิมพ์บอกพศตอนนี้หลังองค์พระ
ค่ะ หลังองค์พระ
ครับตอนนี้เราเห็นศอศาลาเราสันนิษฐานได้ว่าหลวงพ่อเขียนว่าพศสองสี่เก้าแปด
สองสี่เก้าแปด
ครับ นี่ครับนี่ด้านหน้าเป็นพระพิมพ์สามพระองค์พระตรีกาย
พระตรี
ครับ ที่เราพบหลักฐาน
ตรีกายนี่เหมือนพระพุทธเจ้าอะไรเงี้ยใช่ไหมเป็นเป็นพระพุทธเจ้าสามพระองค์นี้
เป็นพระพุทธเจ้าครับ ใช่ครับสามพระองค์ครับ
ค่ะ
สามพระองค์ นี่ครับ ลองลองชมดูนะครับ
ค่ะ แล้วตรงนี้เป็นเป็นเป็นอะไรคะคุณพี่เนี่ยเป็น
อันนี้เป็นชนวนครับ
เป็นชนวนคือ
เป็นชนวน อ่า พระกริ่งที่หลวงพ่อท่านหล่อออกมาแล้วตัดเป็นช่อ ตัดออกองค์พระออกไปที่หล่อเสร็จแล้วนะครับ ตอนหล่อคว่ำไว้อย่างนี้ แล้วก็หล่อเททองเหลืองลงไปในเบ้า ก็จะออกไปที่แม่พิมพ์แต่ละองค์แต่ละองค์นะครับ เสร็จแล้วก็จะออกมาเป็นช่อนะครับ แล้วก็ตัดออกนี่จะเป็น เป็นช่อกริ่งของพระองค์นี้ครับ
เป็นพระกิ่งใช่ไหมคะ
ใช่ครับ เป็นพระกริ่งนี่เลยครับ
อืม
ที่เราเห็น
นี่นะคะ นอกจากหลวงพ่อจะสร้างพระเนื้อดินเผาแล้วเนี่ย หลวงพ่อก็ยังสร้างพระกิ่งด้วย
ใช่ครับ
พระกิ่งนี่หลวงพ่อสร้างเยอะไหมคะ
พระกิ่งนี่สร้าง อ่า แปดหมื่นสี่พัน องค์ครับ
แปดหมื่นสี่พันองค์
ครับ อันนี้สร้างในปีพศสองพันห้าร้อยสิบสาม ครับ สร้างเป็นเขาเรียกว่าพระกริ่ง พระกริ่งยุทธหัตถี
ค่ะ
ครับ อันนี้คือช่อนี่จะองค์พระคือจะอยู่อย่างเงี้ยครับ
อ๋อ ก็คือจะอยู่อยู่บนช่อนี้ที่เรียกว่าพระกริ่ง
ใช่ครับ ใช่ครับ
พระกริ่งนี่คือที่เขาบอกว่าเวลาเขย่าใช่ไหมคะ
จะซีมีเสียงดัง ใช่ครับ
เขย่าก็คือภายในนี่จะบรรจุเป็น
เป็นกริ่ง
เป็นกริ่งเอาไว้
อ่า เป็นเม็ดกริ่งเล็กๆอ่า
เป็นเม็ดกริ่งเล็กๆเวลาที่เราเขย่าเนี่ยก็จะได้ยินเสียงกริ่ง
ก็จะมีเสียงดัง ครับ
ถึงได้เรียกว่าพระกิ่งค่ะ
พระกริ่ง
นอกจากพระกิ่งแล้วเนี่ยนะคะ มีเหรียญด้วย
มีครับ
เนี่ยค่ะ
เป็นเหรียญหลวงพ่อโตวัดป่าเลไลครับ
เหรียญหลวงพ่อโตวัดป่าเลไลที่เราจะเห็นว่าคนสุพรรณเนี่ยนิยมที่จะห้อยเหรียญนี้กันเยอะมากๆเลยนะคะ
ใช่ครับ เหรียญหลวงพ่อโต
หลวงพ่อโตข้างด้านหลังก็จะเป็นตรา
อ่า เป็นตาพระมหาพิชัยมงกุฎเหมือนกันครับ
เป็นตาพระมหาพิชัยมงกุฎ ถ้าวันนี้เนี่ยถ้ามีผู้ที่มีจิตศรัทธาหรือว่าพี่น้องประชาชนเนี่ยอยากจะเช่าบูชาณวันนี้ยังมีอีกไหมคะเหรียญ
ยังมีอยู่ครับ ยังมีอยู่ที่ อ่า หน้าวิหารก็ยังมีให้ลองไปเลือกชมดูได้
ค่ะ เป็นรุ่นที่หลวงพ่อสร้างเลยไหมคะ
ใช่ครับ เป็นรุ่นที่หลวงพ่อสร้าง
สำหรับประชาชนนะคะที่อยากจะเช่าบูชาเหรียญหลวงพ่อโตวัดป่าเลไลนะคะที่รุ่นหลวงพ่อถินท่านสร้างเนี่ยยังมีให้เช่าบูชาอยู่นะคะก็สามารถที่จะไปเช่าบูชาได้นะคะที่บริเวณด้านหน้าของ
ได้ครับด้านหน้า พระวิหาร
พระวิหารที่วัดป่าเลไลค่ะท่านผู้ชมคะบริเวณตรงนี้ก็คือสถานที่ที่สำหรับให้เช่าวัตถุมงคลและก็พระบูชานะคะของวัดป่าเลไลวรวิหารค่ะเราจะเห็นว่ามีทั้งวัตถุมงคลต่างๆมากมายนะคะแล้วก็พระพุทธรูปหลากหลายรูปแบบทีเดียวนะคะของวัดป่าเลไลที่ให้เรามาเช่าบูชากันได้ค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้เป็นแผนกวัตถุมงคลของทางวัดป่าเลไลนะครับ ถ้าเรามาถึงแล้วก็มาบูชาของที่ระลึกได้ก็คือเป็นพระบูชาทั้งหมดจะมีหน้าตัก สาม นิ้ว ห้า นิ้ว เก้า นิ้ว แล้วก็ เจ็ด นิ้วนะครับ ส่วนในในในส่วนของพระบูชา ส่วนถ้าเป็นพระเครื่อง เรื่องขุนแผนก็ต้องวัดป่าเลไลพระเครื่องเมืองสุพรรณนะครับ ก็ทางวัดก็ได้ออกพระขุนแผนชุดเสน่หาหน้าทอง ชื่อรุ่นเสน่หาหน้าทอง ก็เป็นพิมพ์ขุนแผน รุ่นเสน่หาหน้าทอง เป็นพิมพ์ขุนแผนทรงเครื่อง มาเลือกมาดูมาหาเช่าได้ที่วัดป่าเลไลได้เลยนะครับ เราเปิดทุกวันตั้งแต่แปดโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นทุกวันนะครับ
นี่พระอะไรอ่ะ
นี่เป็นพระ อ่า นเรศวร
นี่ก็เป็นที่หลวงพ่อสร้างด้วยเหมือนกัน
ใช่ครับ อันนี้เป็นเนื้อตะกั่วหล่อโบราณครับ
เป็นพระ
เป็นพระ อ่า พระนเรศวรทรงช้างครับ
จะเห็นว่าเป็นรูปองค์พระนเรศวรทรงช้างนะคะ ด้านหลังก็จะมี
อ่า เป็นรูปพระพุทธครับ แล้วก็มีช้างครับ ด้านหลังมีช้าง แล้วก็จะมีโล่ตราโล่
ตรงนี้เนี่ยหลวงพ่อน่าจะสร้างพิเศษหรือเปล่าคะ
อ่านี่
ถึงได้ทำออกมาเป็นรูปเหรียญของพระนเรศวร
ใช่ครับ หลวงพ่อท่านสร้างพิเศษครับ อันนี้สร้างเพื่อระลึกถึงคุณของสมเด็จพระนเรศวรที่ทรงกอบกู้เอกราชให้กับประเทศชาติ
ค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นเหรียญพิเศษที่หลวงพ่อสร้างนะคะ
ครับ จะมีพิมพ์เล็กกับพิมพ์ใหญ่นะครับ นี่แตกต่างกัน
สร้างเยอะไหมคะพี่ในยุคนั้นที่หลวงพ่อสร้าง
เอ่ออันนี้ เท่าที่เราพบนะครับ
ค่ะ
ที่วัดป่าเลไล
ค่ะ
ที่เราพบเนี่ยอยู่พันองค์
พันองค์
และที่หลวงพ่อท่านแจกไปเนี่ยน่าจะมีจำนวนถึงหนึ่งหมื่น
หนึ่งหมื่นองค์
ครับ
แต่ตอนนี้ก็คือ
แต่ว่า ที่วัดป่าเลไลที่พบ หนึ่งพัน องค์เนี่ยหลายสิบปีแล้วครับ เรา
หลายสิบปีแล้ว
ก็ประมาณสิบกว่าปีแล้วครับ
แล้วตอนนี้ยังมีหลงเหลืออยู่ไหมคะ
ก็ยังมีหลงเหลืออยู่ครับ แต่ว่ายังอันนี้ไม่มีให้เช่าบูชา
ไม่มีให้เช่าบูชาแล้ว
ครับ เราจึงได้เก็บไว้ในพิพิธภัณฑ์มาให้คนได้ชม
ค่ะ มีแล้วมีพระอะไรที่แปลกๆอีกไหมคะ
นี่ครับ ขุนช้าง เป็นพระพิมพ์ขุนช้างนะครับ
พระพิมพ์ขุนช้าง
ครับ
ขุนช้างนี่คือ
เจ้าสัวเมืองสุพรรณบุรี
เจ้าสัวเมืองสุพรรณอยู่ในนิทานโบราณคดีเรื่องขุนช้างขุนแผน
ครับ ใช่ ใช่ครับ
ก็มีขุนช้างซึ่งถือว่าเป็นที่เคารพนับถือของชาวสุพรรณ
ใช่ใช่
นะคะ ขุนช้างนี่ดีเด่นทางด้านไหนคะ
เอ่อ เมตตาเลยครับเมตตาค้าขายอ่าเมตตาค้าขาย
เมตตามหานิยมค้าขาย นะคะความอุดมสมบูรณ์ใช่ไหมคะที่แล้วตอนนี้เนี่ยก็ยังมีให้เช่าบูชาอยู่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ ยังมีครับเป็นขุนช้างยังมีครับ
พระขุนช้าง ค่ะ
แล้วก็เป็นนี่ครับ คงกระพัน
คงกระพันนี่คือเป็น
เป็นพระร่วง
พระร่วง
ใช่ครับ เขาเรียกพระพิมพ์พระร่วง จะเป็นพระพุทธเจ้าปางเปิดโลกครับ เป็นปางเปิดโลก แต่อันนี้จะเป็น อ่า ปางห้ามญาติ ครับ ที่จะหายากๆเลย
หายาก
ใช่ครับ
แล้วตอนนี้มียังมีอยู่ไหมคะไม่มีแล้ว
ไม่มีนะครับ ไม่มีแล้วครับ
ถ้าใครอยากจะชมนะคะว่าพระร่วง
ใช่ พระร่วง อ่า เป็นแบบไหนให้มาชมได้
ให้มาชมที่พิพิธภัณฑ์ของ
ใช่ครับ
หลวงพ่อถินนะคะเพราะว่าพระบางองค์เนี่ยนะคะ
ใช่ครับพระร่วงครับ
ไม่มีแล้วแล้วก็ไม่สามารถที่จะให้ใครเช่าบูชาได้ก็ยังคงรักษาเอาไว้ในพิพิธภัณฑ์แห่งนี้นะคะ
ไม่มีแล้วครับ ใช่ครับ ครับ
ก็เป็นพระที่หายาก
ใช่ครับ พระที่หายาก นี่นะครับ ขุนแผน อันนี้ขุนแผนพิมพ์ใหญ่ นี่ ๆ อันนี้นี่พระพิมพ์ขุนแผน
พระขุนแผน พระพิมพ์ขุนแผน
ใช่ครับ นี่พระพิมพ์ขุนแผน
ที่คนนิยม
ใช่ ที่คนนิยมเอาไปห้อยแล้วก็
เอาไปห้อยบูชา
อ่า เมตตามหานิยม
เป็นเมตตามหานิยม
ใช่
หลายๆคนมีความเชื่อว่าการห้อยพระขุนแผนแล้วเนี่ยจะทำให้ผู้ชายเนี่ย เอ่อ เป็นคนเจ้าชู้นะคะ
ใช่
<laughs> ทำให้
<chuckles>
สาวๆมาหลงไหลใครเห็นใครหลงใครเห็นใครรักนะคะ
อ่ามี ใช่ครับ
พระขุนแผนนี้โด่งดังมากๆนะคะ
ครับ
ถึงยุคนี้ก็เถอะนะคะ คนก็ยังมีความเชื่อแล้วก็มีความศรัทธา
ใช่ ก็ยังแสวงหากันอยู่นะครับ
ใช่ องค์นี้ใช่ไหมคะ ก็คือมา
อ่าองค์นี้ องค์นี้ก็จะเป็นพิมพ์จัมโบ้
พิมพ์จัมโบ้
องค์ใหญ่ แต่จะไม่มีให้บูชานะครับ
ก็คือพิมพ์
อันนี้ไม่มีเลย
พิมพ์นี้ไม่มีให้บูชาแล้ว
ไม่มีครับ ไม่มีแล้วพิมพ์ใหญ่ เราจะมีแต่เป็นพิมพ์ พิมพ์เล็ก พิมพ์เล็กของหลวงพ่อนะครับ อ่า อย่าง อย่าง อย่างแบบนี้นะครับ ที่ยังมีให้บูชา นี่ครับ พิมพ์เล็ก
พิมพ์เล็กแบบนี้
ใช่ครับ ที่มีให้บูชา
สำหรับใครที่อยากจะบูชาพระขุนแผนนะคะ ก็ยังมีพิมพ์เล็กให้บูชาแต่พิมพ์ใหญ่นี้ไม่มีแล้ว
ใช่ ไม่มีแล้วครับ พิมพ์เล็ก
นอกจากว่าใครที่จะมีเอาตั้งแต่สมัยยุคคุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าเอาเก็บเอาไว้นะคะ ก็นำมาบูชา นี่ค่ะ พระขุนแผน
อืม